สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม วันนี้มีทริคในการเล่นคอร์ดให้มัน น้อยนะครับเล่นน้อยๆแต่ให้มันฟังดูเพราะมาทำจะทำยังไงกันมาลองดูนะครับก็ก่อนอื่นเลยสำหรับ เพื่อนๆที่กดเข้ามาดูในช่องของผมอูเกงแดงหรือว่า Keep Playing นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาแบ่งปันความรู้นะครับมาดูกันเลยนะครับผมนะฮะจริงๆคอนเซ็ปต์มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะการที่จะเล่นคอร์ดให้มัน ฟังดูน้อยๆแต่ออกมาเพราะนะครับที่ผมเล่นไปตอนต้นคลิปเนี่ยมันจะมีการผสมระหว่างการเล่นลายโซโล่สลับกันไปยกตัวอย่างเช่น คราวนี้เราจะมาโฟกัสที่ไอ้ตรงเนี่ยแหละครับผมนะฮะที่ผมเล่นก็ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า tiny chord นะครับ tiny chord ก็คือจริงๆมันเป็นมันไม่ไม่ไม่เรียกว่าคอร์ดหรอกมันเป็นเล่นแค่สองตัวนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมจะเล่น อย่างนี้นะฮะ ผมคิดเป็น คอร์ด D major ที่เราจับกันได้นะครับ จับเต็มๆ C sharp minor หรือจะจับ C sharp minor เซเว่นก็ได้นะครับ B minor E major วิธีง่ายๆคือเล่นแค่สองตัวครับมันจะเป็นแค่ตัว root กับตัวที่สามอย่างเช่นคอร์ด D ใช่ไหมครับสายห้า ตัว D นิ้วก้อย เรากดที่สายสองช่องที่เจ็ดมันจะเป็นตัวที่สามคือ F sharp เป็นตัวตัวที่สามของคอร์ดนะครับมันก็จะได้เสียงเป็นแบบ เห็นไหมฮะจากปกติที่เกิดเราต้องเล่นเยอะๆเต็มๆไปเลย อันนี้เราเล่นเหลือมาแค่นี้เองสองตัวนะครับ คู่สามนั่นแหละครับจริงๆแล้ว พอเป็น C sharp minor ปกติต้องจับงี้ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นเล่นแค่นี้เองครับผม นิ้วชี้อยู่ที่โน้ตเบสสายห้าช่องที่สี่นะฮะผมเอานิ้วนางกดที่สายสองช่องที่ห้า หรือบางคนจะเล่นเป็นนิ้วกลางก็ได้ เผื่อจะเติมโน้ตได้ นะฮะ เห็นไหมฮะ คิดเหมือนกันครับพอเป็น B minor นะฮะ ก็เล่นแค่นี้ E เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเป็นนิ้วนางก็ได้ แล้วมันจะสามารถเติม โน้ตที่เราต้องการเติมในสายหนึ่งก็ได้นะครับผมนะก็เป็นทริคง่ายๆนะครับผมแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือก็ค่อยๆค่อยๆฝึกเขาเรียกว่าอะไรมองให้เห็นคอร์ดเต็มๆก่อนสำหรับเพื่อนๆที่ยังจับคอร์ดไม่คล่องนะครับว่าตรงนี้คอร์ด D major C sharp minor B minor E major F sharp minor อ่าอันนี้ต้องคล่องแล้วนะครับผมอาจจะยังไม่ต้องเล่นได้ทุกคีย์ก็ได้ครับเล่นในคีย์ที่เราชอบนะครับผมนะแล้วก็มาลองกระจายดูนะฮะว่าเป็น A F sharp minor เนี่ยผมจะคิด ทันตามเลยได้เลย C sharp D B minor อ่านะครับผม ลักษณะนี้นะครับผมนะอ่ะยังไงก็ลองไปฝึกกันดูแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ